ครับสวัสดีดีนะทุกท่านนะครับ ผมมีเหยื่อมาแนะนำนะวันนี้นะครับ ใช้กับดวงเบ็ดเบอร์ เบอร์สามนะครับ ดวงเบ็ดตรงนี้เป็นเบอร์สามนะครับ แล้วก็บวกด้วย เม็ดเม็ดทำให้จมนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดทำให้จมอยู่ที่
บ่เห็น
สามกรัมนะครับ ตรงนี้นะครับมีขายนะครับมีขายทุกตัวนะครับแล้วก็ วันนี้เรามาพร้อมกับเหยื่อตัวนี้ครับ เหยื่อใหม่นะครับ เป็นหนอนนะครับตรงนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อหนอนนะครับขนาดอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่หกกรัมนะครับ ดีเรามาตีกับคำเวทหกสิบสองนะครับผม เดี๋ยวไปลองลุยกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับไม่ลืมบอกนะนะครับว่า มีทั้งหมด ตัวนี้มีตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีนะครับผม ตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีนะครับก็จะมีสีขาวนะครับ สีขาวแล้วก็ สีน้ำตาลนะครับแล้วก็สี แดงๆออกชมพูนะครับแล้วก็ สีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีนี้นะครับสีที่ผมใช้อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาลองตกให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับว่า ปลามันจะกัดไหมนะครับหรือว่า ปลาจะไม่กัดหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่าก็มีคลิปรีวิวหลายๆคลิปแล้วนะครับก่อนที่จะนำมาขายนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ผลดีจริงนะผม ก็สำหรับนานานักตกปลาท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับผมโอเคครับผม นี่ครับก็เป็นเหยื่อเหยื่อนะครับ ที่ผม ที่ผมได้ได้รีวิวไปนะครับตอนนี้นะครับ เราลองดูนะครับ นิ่ง ตัวแหม
เอ้า มืดไหม
<laughs> เรียบร้อย
นี่นี่
มีไข่ปลาน้ำ
แปด เออ
ครับ อย่าให้รีวิวไปนะครับ นี่ครับ ยังไงครับ พอได้ไหมนะนะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะนะครับผม มีจำหน่ายทุกสีครับ มีสีขาวสีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีขาวเอ้ยแล้วก็สีนี้นะครับผม โอเคครับผม
สีเขียวจ้ะ